เช้าที่เราเรียนมาเมื่อเมื่อสักครู่เนาะเราเรียนมากี่วิชาแล้วมีวิชาอะไรบ้าง มีสองวิชาวิชาอะไรบ้าง วิชาอะไรครับ อาหารติด ติดคอเนาะครับติดคอ แล้ว ตัวที่สองคือ ลมชักหรือลมชักลมบ้าหมูบ้านเราเนาะ เมื่อก่อน ครูเหมือนกัน เราจะ เมื่อเมื่อก่อนนี่ถ้าเห็นเพื่อนชักนี่ ส่วนใหญ่เราเราจะคิดแบบนั้นเพราะว่า เมื่อก่อนเราถูกสอนถูกฝึกมาแบบนั้นเนาะโดยโดยที่ไม่ถูกต้องก็ในในช่วงเช้าจ่าปอนก็ได้
จกมันทำท่ายังไง มีมือมานะอ่ะแล้วครูฟังทำดูครูนะดูครูแล้วก็ร้องเพลงให้ได้ด้วย เพลงมันจะอย่างนี้ จิงจก จิงจก จิงจิงจกแล้วก็จิงจิงจก จิงจิงจกแล้วก็จิงจิงจกแค่นี้นะอ่ามาดูท่ามาดูท่ามาดูท่าเอ้าในใครอยากดูท่าปรบมือหนึ่งครั้ง อ่าโอเค จิ้งจกทำท่ายังครับ จิง นะครับเนี่ยจิงจก จิงจก จิงจิงจกแล้วก็จิงจิงจกอ่ะจิงจิงจกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่จิมร้องเดี๋ยวครูเต้นให้ดูโอเคไหม อ่ะให้ดูเลยนะ
ทุกคนช่วยครูร้อง เมื่อเมื่อกี้ ครูสายันสอนแล้วร้องไงเอา เอาพร้อมกัน
อ่ะพร้อมสามสี่
พร้อม จิงจุก จิงจุก จิงจิงจุกจะจะจิงจิงจุก จิงจิงจุกจะจะจิงจิงจุก
เอาต่อไปจิงโจ้จิงโจ้
อ่ะต่อไปจิงโจ้
จิงโจ้จิงโจ้
จิงโจ้ จิงโจ้ จิงจิงจุกจะจะจิงจิงโจ้ จิงจิงโจ้จะจะจิงจิงโจ้อ่า
นะจิงโจ้นะ
อ่า
อ่าต่อไปแมวน้ำแมวน้ำแมวน้ำ
อ่าแมวน้ำ
แมวน้ำ
แมวน้ำ แม วน้ำ แมวแมวน้ำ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 อ่ะ
ไปเพนกวินเพนกวิน
เพนกวินต่อไปเพนกวิน เพนกวิน
พร้อม
พร้อม เพนกวิน เพนกวิน เพนเพนกวินเพนเพนเพนกวิน เพนเพนกวินเพนเพนกวินอ่า อ่าครับอาจารย์
อ่ะใครทำสวย อ่ะพร้อม เดี๋ยวใครเดี๋ยวใครไม่ให้ออกมาเต้นด้วยเออใครไม่ร้องใครไม่เสียใครไม่ร้องใครไม่ปรบมือให้ออกมาเต้นข้างนอกด้วยโอเคไหม อ่างั้นร้องดังๆโอเค จิ้งจกพร้อมมาก็แถวห่างกันจัดแถว จัดแถว ขยายแถวขยายแถวเร็วๆ ใครทำดีกูให้เขาไปก่อน ใครทำขี้เหร่เอาทางนี้มาอีกมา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  มาเลย มาเลยนางงามเขมรมาช้างมาเลย ขยับมาขยับมา เดี๋ยวไหมใกล้ไหม อ่า โอเคแค่นั้นแหละ อ่าพร้อมพร้อมจะจิ้งจกหรือยัง อ่าพร้อมแล้วร้องดังๆอ้าวจิ้งจก จิ้งจกอ้าวจิ้งจิ้งจกแล้วก็จิ้งจิ้งจกอ้าวจิ้งจิ้งจกแล้วก็จิ้งจิ้งจกแล้วต่อไปจิ้งโจ้ จิ้งโจ้ จิ้งโจ้เอ้าจิ้งจิ้งโจ้แล้วก็จิ้งจิ้งโจ้เอ้าเอาจิ้งจิ้งโจ้แล้วก็จิ้งจิ้งโจ้ ต่อไปแมวน้ำแมวแมวน้ำแมวน้ำเอ้าแมวน้ำ แมวน้ำเอ้าแมวแมวน้ำแมวน้ำแมวแมวน้ำแมวแมวน้ำอ้าวสุดท้ายเพนกวินเพนกวิน เพนกวิน เพนกวิน เพนเพนกวินแล้วก็เพนเพนกวินเออเพนเพนกวินแล้วก็เพนเพนกวินเอาปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยครับ Thank you.